สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ
วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เปิดใจกว้างๆนะคะ คลิปพลังงานความรักรายเดือนนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น ปรารถนาให้ผู้ที่ฟังคลิปนี้มีความสุขได้คำตอบแห่งความรักค่ะ
สวัสดีค่ะ เราเข้าสู่ชาวราศีเมษกันแล้วนะคะ กับภาพรวมดูดวงความรักคนโสดนะคะ ในช่วงของเดือน 11 นี้แหมจะหมดปีแล้วหัวใจเราจะเป็นสีชมพูหรือเปล่า และแรงอธิษฐานนี้จะสำเร็จผลในเดือนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมษก็ตาม หรือชอบดูแบบลัคนาก็ตาม สามารถฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ชาวราศีเมษและชาวลัคนาราศีเมษก่อนอื่นนะคะ เรามาดูภาพรวมพลังงานดวงความรักของคุณก่อน คุณเป็นคนที่มีความสุขและความภูมิใจในความเป็นตัวตนของคุณอยู่แล้ว ในภาพรวมพื้นดวงเดือนนี้นะคะ ดังนั้นเกณฑ์เดือนนี้คุณอาจจะมีความสำเร็จหรือได้รับข่าวดีในภาพรวมในด้านอื่นๆนะคะ และคุณอาจจะโชคดีนะคะ คุณอาจจะได้เจอคู่ที่ดีเหมาะสมนะคะ ในเดือนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นพลังงานเดือน 11 ส่งผลมากๆ ใครที่ยังไม่เคยไปขอพรความรักนะคะชาวราศีเมษ แนะนำเลยว่าไปขอพรความรักในเดือนนี้นะคะ จังหวะของคุณน่ะจะผ่านเขาเรียกว่าเมื่อคุณขอพรความรักในเดือนนี้ พลังงานของคุณน่ะจะครอบคลุมแรงอธิษฐานจะครอบคลุมไปอีกถึง3เดือนข้างหน้า ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เจอความรักเดือนนี้ แต่คุณอาจจะไปเจอกันยาและตุลาต้นปีหน้าก็ได้ เพราะว่าเป็นพลังงานภาพรวมพื้นดวงดีค่ะนะคะ ตำแหน่งของคุณสวยมากๆ ถ้าคุณอยากไปขอพรความรัก แนะนำวันที่9วันที่9เดือน11นะคะ หรือวันที่19เดือน11วันที่29เดือน11วันที่9ธันวาได้เลยนะคะ เดือน12ขอให้เป็นเลข9วันที่9จะสวยงามมากๆเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันในภาพรวมของ ราศีดีกว่านะคะ คนที่เข้าเกณฑ์ราศีที่เข้าเกณฑ์ที่เป็นอิทธิพลนะคะ ที่จะเป็นความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ และเขาคนนั้นอาจจะกำลังคุยกับคุณอยู่ หรืออาจจะก้าวเข้ามาในชีวิตจากหลังจากได้ฟังคลิปนี้ก็ได้ ได้แก่คนราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันนะคะ ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎ 6 ราศีนี้มีอิทธิพลค่อนข้างเด่นในคลิปนี้ว่าเป็นพลังงานความรัก และอาจจะมี พลังงานวิเศษเวทมนต์ใดๆดลจิตดลใจให้คนใน6ราศีนี้ราศีใดก็ตามเข้ามาในช่วงชีวิตของคุณในเดือน11นี้ค่ะและส่งผลให้เกิดเป็นปฏิสัมพันธ์ที่ดีพัฒนาความรักที่ดี ถามว่าเกณฑ์นี้เข้าสู่เกณฑ์เนื้อคู่หรือเปล่าพลังงานของคลิปนี้เกณฑ์ของคุณเข้าสู่เกณฑ์เนื้อคู่ค่ะคุณมีเกณฑ์พบเจอความรักทีนี้มันจะมีเรื่องราวมุมมองความรักว่าบางครั้งเพื่อน เขาเรียกว่าสิ้นสุดทางเพื่อนจากเพื่อนกลายเป็นคนรักมีเกณฑ์เกิดขึ้นเด่นชัดในบางดวงชะตาด้วยนะคะ1นะคะเพื่อนมาเป็นคนรักค่ะ2นะคะคุณนะคะคนที่คือจริงๆแล้วชาวราศีเมษจะสมหวังในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นความรักชายรักหญิงหรือเป็นความรัก LGBTQ คือชายชายหญิงหญิงจะสมพงษ์ดวงหมดเลยนะคะและคุณอาจจะมีความรักอยู่ในกลุ่มเกณฑ์เพื่อนกัน เพื่อนของเพื่อนซึ่งอาจจะมีความคุ้นเคยกันนะคะและคุณอาจจะพบเจอเกณฑ์ความรักมาจากการชักนำนะคะหรือคนกลางที่นำพาให้คุณกับเขาและเธอคนนั้นได้โคจรมาเจอกันนี่คือพลังงานเด่นๆ2พลังงานนะ1เกณฑ์เพื่อน เพื่อนพัฒนากลายเป็นคนรักหรือเพื่อนของเพื่อนกับ2คนกลางที่เป็นเพื่อนเรานำพาใครสักคนมาเป็นคนรู้ใจของเราในอนาคต ถ้าใครกำลังคบอยู่กับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะถือว่ามีจุดเด่นแต่อาจจะต้องเรียนรู้กันมากหน่อยเพราะว่าคนที่พบรักทางไกลหรือพบรักออนไลน์ต่อให้คุณรู้สึกดีต่อกันแค่ไหนเขาจะเป็นคนสาย เขาเรียกว่าโอ้อวด ภูมิใจในตัวเองมีอีโก้มากหน่อยอันนี้คือกลุ่มคนที่มีรักออนไลน์หรือรักชาวต่างชาติดังนั้นอาจจะดูยากหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มในเครือข่ายที่คุณรู้จักอันนี้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์สูงนะคะขอให้ยึดเกณฑ์6ราศีนี้เป็นตัวตั้งด้วยนะคะเข้าสู่เกณฑ์เนื้อคู่มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์นะคะในภาพรวมพลังงานคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ นิสัยใจคอไม่ต้องปรับกันเยอะชอบอะไรคล้ายๆกันมีกิจกรรมที่ชอบคล้ายๆกันนะคะดังนั้นการพัฒนาการพูดความผูกพันจึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับชาวราศีเมษที่พบเจอใครสักคนในช่วงเวลานี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะคะเขาตกในตำแหน่งของฐานของการทำมาหากินที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเป็นคนอาจจะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางการสร้างรายได้เสริมนะคะและเป็นคนที่รู้ใจคุณมากๆเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งและต่อยอดไปในทิศทางที่ยังไม่หยุดด้วยดังนั้นเรื่องงานเด่นค่ะการเงินเด่นนะคะความรู้ความสามารถเด่นแต่ยังอยู่ในขั้นของการพัฒนานะยังไม่ได้ถึงขั้นพีคที่สุดยังอยู่ในขั้นเติบโตได้เรื่อยๆค่ะทีนี้เรามาดูในกลุ่มเกณฑ์ที่ ฉันรอคอยอะไรรู้ไหมฉันยังรู้สึกไม่อยากจะเปิดใจฉันไม่อยากจะเปิดประตูดวงต่อให้ความรักใหม่ดีก็ตามฉันยังอยากรอรักเก่าฉันขอความมั่นใจหน่อยว่าราศีที่นักพยากรณ์วาสนากำลังจะพูดถึงมีโอกาสกลับมาไหมได้ค่ะราศีที่มีเกณฑ์กลับมาและเด่นชัดนะคะแต่กลับมาเพราะมีความผูกพัน จาก เขาเรียกว่า อาจจะมีความผูกพันด้วยธุรกิจที่เคยทำร่วมกันความผูกพันที่มีระยะเวลาศึกษาดูใจกันนานมากๆนะคะความผูกพันที่อาจจะมีครอบครัวมีลูกมีบุตรหลานมีสัตว์เลี้ยงแสนรักที่เป็นเหมือนโซ่ทองคล้องใจได้นะคะดังนั้นราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมถ้าคุณรอ3ราศีนี้เข้าสู่เกณฑ์รักเก่านะคะมีโอกาสกลับมานะคะแต่ว่าตำหนิของหัวใจตำหนิของเรื่องราวที่เราเคยเลิกกันมันยังอยู่เพียงแต่คุณทั้งคู่ต้องซ่อมแซมมันขึ้นมาใหม่แต่ลืมไหมไม่ลืมแต่ต้องซ่อมและให้อภัยกันถึงจะไปต่อเขาเรียกประต่อประติดแล้วไปกันได้นะคะแต่มันไม่ใช่เพราะว่าเขากลับมาเพราะเขาหาใครไม่ได้ไม่ใช่การที่คุณกับเขาให้โอกาสซึ่งกันและกันในเกณฑ์รักเก่านั่นหมายถึงมีพลังงานตรงกลางมีคนเชื่อมตรงกลางมีบุตรมีสัตว์เลี้ยงมีบ้านมีเครือข่ายมีงานมีความผูกพันที่ไม่ต่ำกว่า2ปีนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์กลับมาพูดคุยบางคนอาจจะกลับมาพูดคุยปรึกษาหารือในภาพรวมกว้างๆนะคะบางคนอาจจะมาพูดคุยและพัฒนาต่อยอดขึ้นอยู่กับการให้อภัยและการคุยกันจากนี้เป็นต้นไปดังนั้นถ้าสังเกตให้ดีนะคะชาวราศีเมษจะเป็นเกณฑ์ชาวราศีที่ความรักสมพงษ์ความรักกลับมาและความรักพัฒนาไปต่อดังนั้นภาพรวมนะคะ ชาวราศีเมษถือว่าโลกเป็นสีชมพูค่ะมีโอกาสที่จะมีคนมาเรียนรู้ใจคุณไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รักใหม่หรือเกณฑ์ที่คุณใจคุณรอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพียงคลิปสั้นๆคุณอาจจะเจอในมุมมองความรักที่แตกต่างจากนี้ได้มากมายนะคะ ส่วนใครก็ตามอยากรู้ในภาพรวมนะคะว่า ไปขอพรความรักที่ใดดีนะคะรอบนี้นะคะคุณต้องไปขอพรความรักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพเทวาที่เป็นเพศหญิงนะคะที่มีพระพักตร์ภาพลักษณ์ที่ดูสวยงามนะคะหรือว่ามีความทองเหลืองอลามหรือมีอาภรณ์ประดับกายที่ดูหรูหราและสวยงามลอง search อินเทอร์เน็ตดูค่ะแล้วคุณไปขอพรความรักนะคะแนะนำว่าให้ลุงคุณขอพรความรักเนี่ยให้บอกว่าถ้าพรนี้สำเร็จนะ ลูกก็จะมากราบนะคะก็ขอบคุณนะคะแต่อยากจะบอกว่าถ้าคุณ เคยเห็นพวงกุญแจหรือพวงไข่มุกที่เป็นสีชมพูไหมคะ ลองนำไปถวายนะ ก็อาจจะทำให้แรงอธิษฐานนี้แรงกล้าขึ้นก็ได้นะคะ ไข่มุกสีชมพูนะคะอ่ะลองดูค่ะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ ไม่ต้องทำก็ได้ หรือทำแล้วมันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้แพงอะไรมากมาย ไข่มุกที่เป็นแบบ ที่ทั่วๆไปนะคะ ก็ลองดูค่ะนะคะ เป็นเหมือนพวงกุญแจก็ได้นะ อันนี้คือภาพรวมของชาวราศีเมษนะคะ ส่วนใครก็ตามที่อยากดูภาพรวมที่เป็นเรื่องดวงการงานการเงินการลงทุนลูกหนี้นะคะ การยื่นกู้แบงก์การผ่านวีซ่าหรือเปล่าตกงานได้งานไหมไปดูดวงรายเดือน เราจะพยากรณ์เต็มเดือนในภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยผสมไพ่ทาโร่นะคะ ให้ไปดูที่หมวดหมู่ของเดือน 11 เนาะอ่ะฝากไว้เท่านี้ ส่วนใครอยากเรียนรู้ไพ่ อยากศึกษาเกี่ยวกับไพ่เองสมัครช่องสมาชิกได้เลยนะคะ ก็จะมีคลิปสั้นๆ ให้คุณได้เรียนรู้กันไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วย เรามีเรื่องราวความรักมากมายรอคุณอยู่รวมถึงฐานเนื้อคู่ธาตุราศีและดวงการงานที่แม่นยำวันนี้ลานะคะ สวัสดีค่ะ